เลขเด่นกันยา Entertainment วันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน เลขได้จากศาลเจ้าพ่อปทุมธานี ทนายมาเลขสี่ อาจจะเป็นสี่ศูนย์สี่หนึ่งอะไรก็ได้ มันก็จะแล้วได้เลขสามมาก็สามศูนย์สองเก้า นี้ได้เลขสี่มาก็ จะเล่นเลขอะไรเลขท่านให้ได้เลขเดียวมา รู้สึกว่ายากอีกแล้วงวดนี้ เลขที่ฟันก็วันนั้นก็มีเต่าหับ เมื่อวันที่ยี่สิบแปด ฝนตกก็ได้ไปหลังบ้านเห็นเต่าหับขึ้นมาก็ เอามาขอเลขจากท่าน เขาดูกันวันแล้วมันก็เห็นจะเล่นเห็นเลขแปดสาม แต่ตำหนักเต่าให้หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แต่ก็ตอนเย็นก็ปล่อยท่านคืนก็อธิษฐานว่าให้ท่านเข้าฝันกลางคืนก็ฝัน ว่ามีคนก็เดินยกมือ แต่ เล็บเขาทาสีขาวเดินยกมือชูขึ้น กลางแบบ ให้เห็นเล็บขาวๆเนี่ยชูมืออยู่ส่วนคนหรือสองสามคนเนี่ยยก คิดว่าจะจะเป็นเลขห้าห้า เนี่ยเลขในฝันนะ แต่เลขเตาเห็นรู้สึกเห็นแต่แปดสามแปดสามแล้วก็ไปดู เจ้าแม่ต้นไทรทองเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าไปที่จังหวัดปทุมธานีมาก็ ดูต้นไทรเมื่อท่านให้เห็นเลขแปดสาม อย่างนี้แหละ ดูไงก็เห็นเลขแปดสามแปดสามหรือแปดสอง แต่เลขขันน้ำมนต์ดูแล้วก็เหมือนกับ เป็นเลขแปดเลขสาม แปดสามแปดสองไอ้นี่แหละ เลขงวดนี้รู้สึกว่าจะเล่นยากเลย แล้วก็เลข ต้นเจ้าแม่ไทรทองก็แปดสามเหมือนกัน ก็เลขในเตาก็เหมือนกับเห็นแปดสามเหมือนกัน ก็เลขยากเล่นยากงวดนี้ ถ้าได้มาเลข แต่รู้จะอาจจะมีศูนย์มาอีกงวดนี้นะ มีเลข ฝันงวดที่แล้วฝันว่าบ้านเลขที่สองเก้าทับสองเก้าเจ็ดอูเจชนะ ก็วันหลังวันหลังจากหวยออกไปแล้วก็เขาได้ให้ไปดูประปาให้ก็เห็นเลข ไปดูเห็นเลขที่บ้านกับสองเก้าทับสองเก้าเอ้า เราฝันเห็นงวดที่แล้วนั่นมาออกออกแล้วตัวนี้ เล่นยากเก้าเจ็ดก็เจ็ดก็มาแล้ว ศูนย์ก็มาแล้วจะเล่นศูนย์สี่ศูนย์ ก็เล่นยากไปหมด หรือจะเป็นหนึ่งสี่เล่นยาก นั่นเลขฝันก็เห็นเขายกนิ้ว ขึ้นห้านิ้วอย่างนี้นะ ทาเล็บสีขาวจะเล่นเลขอะไร ก็คิด ให้ซาซากันบางงวดนี้ เล่นก็เล่น หนึ่งศูนย์ก็น่าเล่น เลขเบิ้ลห้าห้าก็น่าเล่น แปดสามแปดสอง ก็ให้ แต่ถ้าผมก็ ชอบเลข ในขันน้ำมนต์มากกว่าแปดสาม สวยมากเลขแปดสามงวดนี้ แล้วก็ฝันว่าไปบ้านด้วยบ้านกับบ้านเลขที่เก้าสามสิบแปดทับหนึ่ง ก็ แค่นี้ก่อนงวดนี้เล่นยาก ฝันก็ฝันแล้วเตาก็มาให้เห็นเอาเลขเตาเลขน้ำมนต์เอาไปศาลเจ้าแม่ปทุมมาหลายที่สามสี่ที่ ก็ยัง งงงอยู่ ให้เจาะเอากันเองนะงวดนี้